เคยสงสัยไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีอุกกาบาตหรือว่าดาวเคราะห์น้อยเนี่ยพุ่งชนโลกของเราในยุคปัจจุบันที่มนุษย์เนี่ยเรียกว่าเป็น จุดบนสุดของห่วงโซ่อาหาร ซึ่งในปี 2572 นี้ครับ ทางองค์การอวกาศทั่วโลกเนี่ยมีการวิเคราะห์นะครับว่าจะมีดาวเคราะห์น้อยหนึ่งดวงเนี่ยพุ่งมาที่โลก แต่ว่าเป็นการเฉียดโลกไปแบบเฉียดฉิวมากๆ แม้ว่ามันจะไม่ได้ชนโลกนะครับ แต่ก็มีคำถามนะครับว่า แล้วถ้าหากว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มันชนโลกขึ้นมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์มีคำตอบมาเฉลยให้ แล้วก็มีคลิปมาแบบว่าจำลองเหตุการณ์ให้ดูกันด้วยครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนัยนิธิธนาพรกุลครับ คุณผู้ชมครับ อุกกาบาตชนโลกหรือว่าดาวเคราะห์น้อยชนโลกเนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกมาเรียกว่านานแล้วล่ะหลายครั้งหลายคราวมากนะครับ ตั้งแต่ อดีตของโลกนะครับประวัติศาสตร์ที่เรารู้กันครั้งใหญ่ที่สุดก็คือการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์นะครับผมที่มีอุกกาบาตพุ่งชนโลกทำให้ ไดโนเสาร์เนี่ยที่เรียกว่าเป็นสัตว์ครองพิภพในตอนนั้นเนี่ยสูญพันธุ์ไปเลย ซึ่งคาดว่านะครับเขามีการระบุว่าในปี 2572 นะครับในช่วงเดือนเมษายนนะก็จะมีดาวเคราะห์น้อย1ดวงเนี่ยพุ่งเฉียดโลกด้วยความเร็วที่สูงมาก แม้จะวิเคราะห์แล้วนะครับว่าไอ้ดาวเคราะห์ดวงเนี้ยโอกาสที่มันจะชนโลกเนี่ยมันน้อยมากๆมีแค่ 2.7% แต่นั่นแหละครับ 2.7% ก็ถือว่ามีโอกาส เขาก็เลยมีคำถามกันครับว่า แล้วถ้าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มันชนโลกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เรามาทำความรู้จักดาวเคราะห์น้อยดวงนี้กันก่อน ดาวเคราะห์น้อยที่จะเดินทางมาเยือนโลกนะครับในปี 2572 นะครับเขาบอกว่ามันคือดาวเคราะห์น้อย 99942 หรือชื่อว่าอาโฟฟิสนะครับ ซึ่งในวงการเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นฉายาของเทพแห่งความโกลาหล ซึ่งก็จะมีรูปร่างคล้ายกับถั่วลิสงครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 340 เมตร ซึ่งจากการคำนวณนะครับมันจะมาถึงโลกของเราเนี่ยในช่วงวันที่ 13 เมษายน ปี 2572 แล้วก็จะพุ่งผ่านเรียกว่าข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก แล้วก็จะหายไปภายในระยะเวลา 1 ชั่วโมงครับ เพราะว่ามันเคลื่อนตัวด้วยความเร็วที่สูงมากๆ ซึ่งจากการวิเคราะห์นะครับมันค่อนข้างแน่นอนว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มันจะไม่ชนโลก แน่นอนค่อนข้างจะชัวร์เลยครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะชนเหมือนกัน เขาก็เลยมีการทำแบบจำลองครับว่าถ้าหากดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ชนโลกจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะทำยังไงกันดี คำถามนี้นะครับได้พอลวีเกนนะครับแล้วก็เบนจามินไฮแอตซึ่งเป็นนักดาราศาสตร์ชาวแคนาดานะครับก็มีการมาอธิบายสั้นๆนะครับว่าแม้ว่าอโพฟิสเนี่ยมีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะพุ่งชนโลกของเราแต่ความเป็นไปได้ที่จะพุ่งชนเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกัน หากดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ มันเรียกว่าไปพุ่งชนกระทบกับอุกกาบาตดวงอื่นๆ ชิ้นอื่นๆในอวกาศเนี่ยมันก็มีโอกาสครับที่ ดาวเคราะห์ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเส้นทางครับพุ่งเข้าหาโลกโดยตรง แล้วถามว่าถ้าชนโลกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็มีการทำแบบจำลองขึ้นมานะครับว่ามันถ้าหากมันเกิดชนโลกเนี่ยเมื่อดาวเคราะห์น้อยอาโฟฟิลิสเนี่ยพุ่งชนพื้นผิวโลกพลังงานจลน์นะครับหรือว่าพลังงานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุเคลื่อนที่มันก็จะมีความหนักหน่วงแล้วก็รุนแรงมากถ้าหากชนปุ๊บเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับการระเบิดของระเบิด TNT เนี่ย 1,000 เมกะตันนะครับหรือว่าหากวัดง่ายๆเป็นระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่ระเบิดพร้อมกันเนี่ยหลายหมื่นลูกเลยทีเดียว แน่นอนครับถ้าระเบิดนิวเคลียร์หลายหมื่นลูกมันระเบิดพร้อมกันขนาดนี้ความเสียหายผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ย่อมมีอยู่แล้วครับเขาบอกว่าถ้าระเบิดเนี่ยแม้มันจะไม่ทำให้มนุษย์เนี่ยหายไปทั้งโลกคือเรียกว่าไม่ได้สูญพันธุ์ขนาดนั้นหรอกก็จะทำให้แต่มันก็จะทำให้มนุษย์เนี่ยประมาณเรียกว่าหลายพันล้านชีวิตเนี่ยครับจะต้อง สูญเสียให้กับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นครั้งนี้ ซึ่งความน่ากลัวมันไม่ใช่แค่ตอนนั้นครับมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเพราะว่าเมื่อดาวเคราะห์น้อยลูกดาวเนี่ยดวงเนี่ยชนโลกปุ๊บ มนุษย์ตายเสร็จปุ๊บผลกระทบต่อมาคือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงก็จะคล้ายกับยุคที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นั่นแหละครับ มันก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศแล้วก็เรียกว่าสภาพภูมิอากาศนะครับของโลก และถ้าหากว่าจะหลบหนีล่ะเราจะหลบหนียังไง นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า หากว่าเราเนี่ยมนุษย์ของเราเนี่ยไม่สามารถทำลายหรือว่าไปเปลี่ยน เส้นทางโคจรของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ได้ ก็คือจำเป็นที่ต้องมีการก่อตั้งโครงการเรียกว่าขนาดใหญ่มากๆครับที่เป็นความร่วมมือกันเรียกว่าระดับโลกในการอพยพประชาชนในเรียกว่ารัศมีเสี่ยงที่อุกกาบาตหรือว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มันจะพุ่งตกลงมาแล้วก็อพยพทั้งหมดเนี่ยหลายล้านชีวิตเนี่ยขึ้นไปบนอวกาศ แต่ในทางทฤษฎีเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่าถ้ามองในทางปฏิบัติเนี่ยเขาบอกว่า หากพิจารณาจากขนาดความหนาแน่นแล้วก็ความเร็วที่ดาวเคราะห์น้อยนี้พุ่งมานะครับรวมถึงมุมที่มันจะตกบนโลกเนี่ย ก็มันกลายเป็นว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะอพยพประชาชนด้วยวิธีดังกล่าวนะครับ ก็จะทำให้เรียกว่าการอพยพหนีเนี่ยเป็นไปแทบมันยากมากนะครับ ด้านนาซาครับของสหรัฐเนี่ยก็มีการเอามาอธิบาย เกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เหมือนกันเขาบอกว่าแม้ว่าอาโพฟิสเนี่ยจะไม่พุ่งชนโลกโดยตรงนะครับแต่เป็นการพุ่งเฉียดโลกเนี่ยเรียกว่าในระยะเพียงแค่ห่างจากพื้นดินนะครับพื้นผิวโลกเนี่ย 32,000 กิโลเมตรซึ่งก็ถือว่าใกล้มากแล้วก็ใกล้กว่าดาวเทียมบางดวงที่มนุษย์ส่งขึ้นไปด้วยนะครับเรียกว่าถ้ามันมาจริงๆเนี่ยในบางพื้นที่เนี่ยมนุษย์สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาด ใหญ่ที่ทำให้เรามองเห็นได้แล้วก็มีความเร็วสูงมาก อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ดาวเคราะห์น้อยที่มันพุ่งเฉียดโลกแบบใกล้ขนาดเนี่ยแล้วเป็นดาวเคราะห์น้อยที่เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ประมาณ340 เมตรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับที่มันผ่านโลกไปเพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกๆ 7,500 ปีครับก็จะทำให้มีดาวเคราะห์ประเภทนี้แหละพุ่งเฉียดโลกเข้ามาอาจจะยังไม่ชนเพียงแต่มันก็จะมาเยี่ยมโลกของเราเราก็ไม่รู้นะครับว่าในอนาคตมันจะชนเราตอนไหนแต่ คิดว่านะครับในชั่วชีวิตของเราเนี่ยอาจจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปได้ก็ ต้องติดตามกันนะครับแล้วอย่างมันเป็นภัยที่เรียกว่า ป้องกันยากพอสมควรนะครับผมก็ให้กำลังใจนะครับเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานใดๆก็ตามบนโลกใบนี้ที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับขอให้โลกผ่านพ้นไปด้วยดีทุกครั้งครับ